สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทั้งในปัจจุบันและในอนาคตทุกคนนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการ Crecer Podcast EP ที่แล้วเนี่ยพวกเราชวนมาคุยกันเรื่องของประวัติการใช้ PGRS หรือฮอร์โมนพืชสังเคราะห์ ใน EP นี้เราจะขอเจาะลึกถึงฮอร์โมนกลุ่มที่เปรียบเหมือนผู้จัดการในการเจริญเติบโตของพืชนั่นก็คือออกซินครับดำเนินรายการโดยผมมาร์คครีเซอร์ครับ
ครับ และผมแซงคีเซอร์ครับ
ออกซินเนี่ยไม่ได้มีแค่ชื่อเก๋ๆนะครับแต่มีบทบาทเปรียบเหมือนผู้กำกับที่คอยสั่งการการแสดงของนักแสดงเพราะออกซินเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องแทบจะทุกกระบวนการในชีวิตของพืชตั้งแต่เป็นต้นกล้าจนเติบโตเลยก็ว่าได้ครับ
ใช่ครับพี่มาร์ค โดยแหล่งผลิตออกซินตามธรรมชาติหลักๆ ในต้นไม้จะอยู่ที่บริเวณปลายยอด หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายยอด ซึ่งเป็นจุดที่พืชเจริญเติบโตขึ้นไปนั่นเองครับ
เหมือนเป็นโรงงานผลิตฮอร์โมนชั้นดีเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ และนอกจากนี้ใบอ่อนและเมล็ดที่กำลังงอกก็เป็นจุดสำคัญในการสร้างออกซินด้วยเหมือนกันครับพี่มาร์ค
เหมือนว่าออกซินเนี่ยจะถูกสร้างแค่บางที่แต่นั่นแหละครับคือความเจ๋งของออกซินโดยพืชมีระบบขนส่งที่เป็นระเบียบมากๆเหมือนมีรถไฟส่งของส่วนตัวที่ทำหน้าที่เฉพาะของแต่ละขบวนอย่างมีทิศทางที่เรียกว่า Polar Transport คือจะเคลื่อนที่จากแหล่งที่ผลิตไปยังเนื้อเยื่อเป้าหมายโดยมีโปรตีนพิเศษที่ชื่อว่าพินโปรตีนที่เหมือนรถไฟคอยอำนวยความสะดวกในการขนส่งนี้และออกซินเนี่ยยังสามารถเดินทางผ่านท่อลำเลียงอาหารหรือโฟเอมเนี่ยไปยังส่วนต่างๆของพืชที่อยู่ไกลออกไปจากบริเวณที่สร้างออกซินได้ด้วยครับพี่แสง
ใช่ครับ ขอเสริมในส่วนของความสามารถของออกซินให้นะครับ
ครับผม
อย่างแรกเลยก็คือช่วยเรื่องการยืดตัวและการขยายตัวของเซลล์ ออกซินเนี่ยส่งผลไปกระตุ้นให้เซลล์ยืดตัวออก โดยเฉพาะในลำต้นและใบอ่อน การควบคุมการแตกยอดออกซินจากยอดจะคอยกดไม่ให้ตาข้างแตกออกมามาก การเจริญเติบโตของรากออกซินเนี่ยยังมีส่วนช่วยกระตุ้นให้เกิดรากใหม่ ทั้งรากแขนงและรากพิเศษเลย หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับฮอร์โมนเร่งรากครับซึ่งส่วนประกอบหลักก็คือออกซินสังเคราะห์นี่แหละครับ
ครับผมพี่แสงนอกจากนี้ออกซินเนี่ยยังมีบทบาทในการตอบสนองต่อแสงและแรงโน้มถ่วงของพืชเพราะออกซินเนี่ยจะเข้าไปควบคุมการยืดตัวของเซลล์ในด้านต่างๆของพืชนั่นเองครับ
ครับ ถ้าพูดถึงออกซินตามธรรมชาติแล้วหลักๆก็จะมี PAA IAA และ 4CI IAA ครับ โดยเฉพาะ IAA ที่เป็นฮอร์โมนที่พ่อลูกดาร์วินค้นพบในปีคริสต์ศักราช 1880 แต่ข้อเสียคือไม่ค่อยเสถียร โดนแสงก็สลาย โดนเอนไซม์ก็ถูกทำลายได้ง่ายๆเลยครับ
ฟังแล้วออกซินดูเป็นฮอร์โมนที่มีประโยชน์หลากหลายมากๆเลยนะครับพี่แสงแต่การใช้ออกซินมากเกินก็ให้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีกับต้นไม้ของเราได้เหมือนกันนะครับเช่นโคนกิ่งปากชำอาจจะเสียหายดูดน้ำไม่ได้หรืออาจยับยั้งการแตกตาส่งผลให้ใบเหลืองใบร่วงลำต้นดำหรือร้ายแรงถึงขั้นทำให้กิ่งตายได้เลยครับ
ครับ และนี่เป็นเหตุผลที่มีการใช้ฮอร์โมนในกลุ่มออกซินในการกำจัดวัชพืชได้ด้วย อย่าง 2,4-D ก็เป็นฮอร์โมนกลุ่มออกซินที่นิยมใช้ในการกำจัดวัชพืช เมื่อใช้ในความเข้มข้นสูง 2,4-D จะเข้าสู่พืชและไปรบกวนระบบฮอร์โมนออกซินตามธรรมชาติของพืช ส่งผลให้การสังเคราะห์โปรตีนและการแบ่งเซลล์ผิดปกติ สังเกตเห็นได้จากอาการใบหงิกงอ บิดเบี้ยว ใบซีดเหลือง และในที่สุดพืชก็ตายครับ จุดเด่นสำคัญของ 2,4-D ก็คือเป็นสารแบบเลือกทำลายเฉพาะพืชใบกว้าง โดยไม่ทำอันตรายต่อพืชใบแคบครับพี่มาร์ค
แต่ในความเข้มข้นต่ำๆเนี่ย 2,4-D ก็สามารถทำหน้าที่เป็นสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชได้ เช่นการชักนำการเกิดแคลลัส ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช การสร้างราก 2,4-D ก็อาจมีส่วนช่วยในการกระตุ้นการเกิดรากในบางกรณีครับ การใช้ฮอร์โมนพืชเนี่ยทุกชนิดจึงต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมและตามคำแนะนำนะครับ
ครับผม สุดท้ายนี้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ผ่านช่องทางใต้คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย พวกเราพร้อมจะนำมาพัฒนาใน EP ถัดไปอย่างแน่นอนครับ
ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากติดตามรายการ Crecer Podcast ในช่อง Crecer กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ